คุณแม่มีปัญหาข้อเข่าเสื่อมคุณแม่ปัจจุบันนี้อายุเจ็ดสิบห้า เริ่มปวดเข่ามาเมื่อไหร่ฮะ
ประมาณสักสิบปีจะได้แล้วมั้งเนี่ย
สิบกว่าปีนี้ที่ได้มานะฮะที่ที่ปวดเข่าเนี่ยนะฮะมันปวดรุนแรงยังไงบ้างฮะอาการเป็นยังไงบ้างฮะ
<laughs> วันแรกที่มันปวดรุนแรงก็นั่งถอนหญ้าอยู่งองอเข่าอย่างนั้นนะ
ครับ
มาตะมาต่ำๆหน่อยแล้วก็นั่งงองอเข่าอุ้ยมันปวดขึ้นมานะปวดมากเลยปวดอยู่ไม่ได้ต้องทิ้งหมดเลยอะไรอุปกรณ์แถวนั้นทิ้งเลยให้ลูกพาไปหาหมอ
อืม อ่าฮะ ครับ
ไปเขาก็ไปฉายเอ็กซเรย์
ครับ
เขาบอกว่าข้อเข่านี่มันอะไรนะมัน มันเป็นหินปูนเนื้ออะไรนะเกาะเต็มมันปวดแล้วเขาก็
หมอบอกว่าข้อเข่ามีหินปูนเกาะ
อ่าเกาะแล้วเขาก็ ฉีดยาอะไรลงไปนะเป็นน้ำอะไรลงไปเข็มละห้าพันนั่นนะใส่ไปนี่
ครับ
แล้วก็ประมาณอีกสักอาทิตย์หนึ่งเขาก็นัดอีกให้ไปฉีดอีกเข็มหนึ่งข้างเดียวเนี่ยเป็นสองเข็มเข็มละห้าพัน
อ๋อ ครับ มีเป็นสองข้างเวลาตอนเจ็บเจ็บสองข้างมาฮะ
แล้ว พออยู่มาอีกไม่เท่าไรเจ็บอีกข้างเลยเจ็บหมดทั้งสองข้างเลย
อ๋อ ฉีดไปทั้งหมดกี่เข็มด้วยกันฮะ
ฉีดแค่สองเข็มทีนี้กะจะไปผ่าตัด
เปลี่ยนข้อเข่า
จะเปลี่ยนข้อเข่า อยู่มานานนู้นนั้น
คือหมอบอกเลยว่าเป็นข้อเข่าเสื่อม
ข้อเข่าเสื่อมเขาจะให้เราดูเพราะว่าคุณยายดูนะเขาเอาที่เอ็กซเรย์ไว้นั่นเขาขยายให้ดูดูอุ้ยอย่าดูไม่อยากดูมันจะห่างๆกันอย่างนั้นเป็นขอบรอบเข่านี่
ครับ อ๋ออ่าฮะก็คือ
บอกก็ไม่อยากดู
มันเป็นกระดูกสองท่อนใช่ไหมอาจารย์ครับเวลาที่มันเสื่อมออกมันจะทางห่างออก
อ่า อ่า
เอ่ออันที่เสื่อมมันเป็นกระดูกอ่อนนะคะ
ครับ
ถ้าสมมุติว่ากระดูกอ่อนนี้มันทำหน้าที่เหมือนกับเป็นฟองน้ำเป็นฉนวนไม่ให้กระดูกสองอันมาชนกัน
อืม ครับ
นะฮะ เพราะฉะนั้นเวลาเราขยับขยับอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะบีบน้ำออก
อืม
แล้วก็เวลาเรากลับมามันก็จะอุ้มน้ำเข้ามาเหมือนเดิมคือมันทำหน้าที่ไม่ให้กระดูกมาชนกันนะคะ
ครับ มันชนกันนะฮะ
แต่ถ้ามันเสื่อมไปเนี่ยช่องนี้มันจะแคบลงแคบลงแคบลง
อ๋อ
กระดูกจะเข้ามาชิดกันฮะ
อ่าฮะ อ่าฮะก็แสดงว่าการฉีดน้ำที่คุณหมอฉีดเข้าไป
ค่ะเข้าใจว่าเป็นแบบสารที่ไปช่วยการหล่อลื่น
หล่อลื่นข้อ
ค่ะ ค่ะ
ถูกไหมฮะแล้วคุณหมอบอกไงต้องผ่าตัด
คุณหมอบอกว่าถ้าทนได้ก็ไม่ต้องผ่าก็ได้คุณยายแต่ถ้าคุณยายทนไม่ได้ก็จะผ่าให้จะเปลี่ยนให้ว่างั้นนี่มันเขาบอกว่ามันต้องนานหน่อยแล้วมันจะต้องคอยคิวว่างี้
อืม ต้องคอยคิว
อืมนี่ยายก็กะว่าเออคอยก็ไม่ว่าแหละเขานัดสามเดือนสองเดือนให้ไปนะเอาคุณยายผ่าแน่ไหมคราวนี้
อืม
เอ๊ะทีนี้ทานยาไอ้นี่เข้าไปก็ชักเงียบเงียบว่าไงคุณยายจะผ่าไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนตอนที่นัดผ่าเนี่ยคุณหมอบอกไหมครับว่าโปรแกรมการผ่าจะผ่าทีละกี่ข้าง
จะไหม เขาก็ไม่ได้บอกนะผ่าละทีละกี่ข้างเขาไม่ได้พูดนะ
อ่าฮะก็คือจะให้ผ่า
ค่ะ
ก็จะผ่าข้างใดข้างหนึ่งก่อนยังไม่รู้เหมือนกัน
ค่ะ
นะฮะแต่คุณหมอนัดละ
นัดแล้วทีนี้มันมันไม่ได้คิวสักทีเขาจะนัดแต่ว่าต้องให้คอยคิวว่างี้พูดอย่าง
แกบอกค่าใช้จ่ายไหมฮะ
ไม่ได้ไม่ได้บอกเบิกได้
อ๋อเบิกได้
เบิกได้
เงินภาษีนะฮะ <laughs> เบิกได้นี่อย่าลืมนะมันเป็นเงินภาษีนะฮะอ่าละ
เบิกได้ อืมเบิกได้
อ่าก็คือก็คือนัดจะผ่าละ
ค่ะ
ตัดสินใจเรียบร้อย
ค่ะ
แล้วยังไงฮะใคร
แล้วทีนี้มาพอจะถึงนัดแม่ลูกเขาก็ให้อ้อแล้วเขาให้กินลูกสาวนะ
ครับ
ให้ทานยาไอ้อย่างอะไรนะซอไอ้ขวดสีชมพูนั่นเข้าไป
อ๋อบิมสีชมพูเข้าไป
ค่ะค่ะ
อ่าฮะ
ทานเช้าสองเย็นสองอะไรอย่างนี้
ครับครับ
แล้วทีนี้ก็มองแล้วก็มันก็เบาๆขึ้นใช่ไหมเบาๆขึ้นก็
เบาๆมันคือมันไม่ปวด
มันไม่ปวดไม่อะไรเท่าไหร่แล้ว
อืม
แต่ก็ทีนี้มันหมดไม่ได้บอกเขาเพราะยาโรงพยาบาลมันมีเยอะใช่ไหมล่ะที่เขาให้มาเสียดายแทนลูกว่าขวดมันก็แพงไม่อยากเอาของเขาไม่บอกเขา
ครับครับ ก็หยุด
ก็หยุดไป
อืม
ทีนี้อยู่มานานลูกก็ถามว่ายาหมดหรือยังอู้หมดเก่าแล้วว่างั้น
อ๋อแต่ตอนแต่ตอนทาน
เขา
รู้สึกดีขึ้น
ดีขึ้น
แต่ตอนหมดไม่ยอมบอก
ไม่ได้บอก
แล้วพอไม่ได้ทานเจ็บไหม
มันก็เดินนั่นๆเขาก็รู้สึกเจ็บๆขึ้นมาแต่มันก็ไม่เหมือนเดิมแล้วนะเดิมมันจะเจ็บเยอะ
อ่า
อ่าแล้วทีนี้ พอเขาให้ทานใหม่ก็ทีนี้ทานติดต่อกันเลยทีนี้
ครับ
ก็รู้สึกดีขึ้นเรื่อยๆ
แล้วทานอยู่นานแค่ไหนครับก่อนจะไปผ่าตัด
หลังผ่าตัดไม่ได้ผ่าไง ตอน
สรุปแล้วคือไม่ผ่าเลย
ไม่ได้ผ่าเลย
ยังไม่ถึงคิวด้วย
ยังไม่ถึงคิว
แล้วก็ตัดสินใจว่าจะไม่ผ่าเลย
จะไม่ผ่าแล้วหมอถามว่า เขานัดเราก็ต้องไปถึงว่าเราซาปวดแล้วใช่ไหมล่ะ
ครับ
พอไปก็จะผ่าไหมคุณยาย ไม่ผ่าแล้วว่างั้น
ไม่ผ่าแล้ว
ไม่ผ่าแล้ว
แล้วคุณหมอได้เอ็กซเรย์เพิ่มดูอีกรอบไหมฮะทำไมคุณยายไม่ผ่า
ไม่ไม่ไม่ได้เอ็กซเรย์เอาแต่เก่าให้ดูแล้วอย่างนี้ไม่ผ่าแต่คุณยายเขาจะเอามาขยายให้ดูอีก
อืม
บอกไม่อยากดู ไม่อยากมอง
ก็มันไม่เจ็บแล้ว
มันไม่เจ็บแล้ว
มันไม่เจ็บแล้วเดินได้ตามปกติแล้ว
เดินได้ เดี๋ยวนี้ขึ้นตึกสามชั้นได้แล้ว
โอ้
เมื่อก่อนไม้เท้าอะไรที่ เป็นสี่ขานั่นน่ะเท้าไป
อ่า walker นะฮะ
อ่า
ตอนนี้ไม่ต้องใช้แล้ว
ไม่ต้องใช้แล้วก็มาใช้ไอ้ที่แบบสระอาอะไรนั่นน่ะจนปวดหมดแขนเนี่ย
ครับ
แต่เดี๋ยวนี้ไม่เอาสักอย่างไม่ต้องแล้ว
อ่าเดี๋ยวนี้ไม่ต้องใช้สักอย่างละ
ค่ะ
อ่าฮะขึ้นชั้นสามได้
ขึ้นชั้นสามได้เมื่อก่อนนี่พอจะขึ้นบ้านชั้นหนึ่งนั่นนะไอ้บ้านนั้นหัวเข่ามันจะดังอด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 
อ่า
จะต้องโหนราวบันไดไว้
ครับครับ
ขึ้นได้ที่จะลงแทบไม่ได้นะบ้านอะ
อืมอืม
แล้วพอมาเดี๋ยวนี้ขึ้นตึกสามชั้นได้สบาย
ครับ
แต่ไอ้เหนื่อยมันต้องเหนื่อยละเจ็ดสิบห้าปีแต่ไอ้หัวเข่านี่ขึ้นได้
อ๋อ ยังได้อีกเยอะฮะเจ็ดสิบห้าเอง <laughs> อาจารย์อาจารย์อภัยครับจากกรณีนี้นี่น่าจะเป็นสันนิษฐานว่าเป็นข้อเข่าเสื่อม
ค่ะ
ไม่ใช่หินปูนเกาะ
หมอหมอบอกไหมคะว่าเป็นข้อเข่าเสื่อม หรือว่า
เขาเขาก็บอกว่าข้อเข่าเสื่อม
ค่ะมันก็เป็นข้อเข่าเสื่อมแต่มันมีหินปูนเกาะได้ค่ะ
อ่า
อ๋อร่วมร่วมกันใช่ไหมฮะ
นะคะ ค่ะแล้วแต่ค่ะค่ะ
วิธีการรักษาก็คือต้องผ่าตัดอย่างเดียว
อ่าเขาก็จะเลาะเอาหินปูนออก
อืม
นะคะ แล้วก็ใส่นีแคปให้ค่ะเปลี่ยนเป็นค่ะ
อืมฮึ ก็เปลี่ยนบริเวณผิวข้อเข่า
ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
อ่ะเสร็จแล้วทำไมการรับประทานบิมเข้าไปถึงช่วยทำให้อาการปวดหายไป อาการออดออดแอดแอดเข่ากรุบกริบกรุบกริบหายไป
เออไม่กบไม่กริบละ
ครับ
มันมันเข้าไปทำยังไงครับอาจารย์ครับ
จริงๆบิมไม่ได้เป็นตัวช่วยโดยตรง
ครับ
บิมนี่ไปคุยกับเม็ดเลือดขาวของคุณพี่เขา
อืม
แล้วก็เม็ดเลือดขาวของคุณพี่เขานี่แหละเป็นตัวเก่ง
อ่าฮะ
ที่ยังมีความสามารถในการทำงานอยู่นะครับ
ครับ
ก็สาเหตุนะสาเหตุที่เราปวดข้อเข่าเนี่ยหรือก็เป็นว่ากระดูกสองชิ้นมันขัดกันอยู่นะครับเนื่องจากที่อาจารย์นำไพพูดอ่ะกระดูกอ่อนมันเสื่อมไป
ครับ
เนื้อหน่อยมันเมื่อขัดกันเวลาเรา มันขัดกันมันก็ย่อมจะเจ็บอะนะลองเอากระดูกขัดกันทุกผมว่าเจ็บทุกคนอะไม่ว่ามันอยู่ส่วนไหนนะครับ
อ่า ครับ อืม
แล้วมันเสื่อมมากๆเมื่อขัดกันมันก็ยิ่งเจ็บมากนะครับ
ครับ
วิธีการที่จะไม่ให้เจ็บก็คือต้องเอาไอ้ที่มีกระดูกอ่อนเนี่ย ไอ้ที่ที่อาจารย์พูดถึงฟองน้ำเนี่ยกลับเข้าไปใหม่ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นวิธีการผ่าตัดก็จะทำตรงนั้น
อ่า ครับ อ่าฮะ
ทีนี้ ไอ้แคปซูลบิมของเรามาทำอย่างนั้นได้เชียวหรือจริงๆมันยังทำไม่ได้นะครับสิ่งแรกที่เรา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 ทำได้นะฮะแคปซูลของเราทำได้ก็คือว่า
อืม
มันเข้าไป จากการทดสอบนะครับ
ครับ
กินสี่แคปซูลต่อวันนะครับเช้าสองแคปซูลก่อนนอนสองแคปซูล
อืม
เป็นเวลาสิบห้าวันเราก็เจาะเม็ดเลือดขาวออกมาดู ภาพที่เราได้ก็คือภาพที่อยู่บนจอทีวีนี่นะครับ
ครับ
เราจะเห็นว่า เราจะเห็นว่า มีการลดลงของตัวที่เราเรียกว่า ที เอ็น เอฟ alpha นะฮะแล้วก็มีของ ที เอ็น เอฟ สอง ของโทษ interleukin หกนะครับ ไอแอลหก
ครับ
นะครับที่ชี้ ลูกศรที่สองแล้วก็ลูกศรที่สามคือคือ
อืม
interleukin สิบเจ็ดนะครับ
ครับ
ใน เชิงภูมิคุ้มกันวิทยาเขาบอกว่าทั้งสามตัวเนี่ยเป็นตัวที่ทำให้มีการทำลายเนื้อเยื่อของตัวเอง เพราะฉะนั้นจะทำให้เกิดอาการอักเสบ
อืม ครับ
นะครับ ในคนที่มีอาการอย่างเนี้ยอย่างคุณพี่เขาอะก็เป็นเพราะว่ามันมีสารสามตัวเนี่ยมันเยอะไป
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ให้เม็ดเลือดขาวไปสั่งให้มีการหลั่งมันลดลงมานะครับซึ่งจากการที่เราใช้สี่เม็ดต่อวันแล้วก็เจาะเม็ดเลือดขาว
น้อยลง อืม
ในคนปกติมันลดลงมาอย่างเนี้ย
ครับ
นะครับถ้าคนที่มีสูงๆมันยิ่งลดลงมาให้เห็นชัดเจนใหญ่ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเมื่อมันลดลงอาการ
อืม
ที่ทำลายตัวเองเนี่ยทำลายเนื้อเยื่อตัวเองเนี่ย
ครับ
จนทำให้เกิดอาการอักเสบเนี่ยมันก็ลดลง นะครับลดลงเราก็ไม่ปวด
อ่าฮะ
เราก็เริ่มจะไม่ปวดนะครับแล้วก็นี่คือวันที่สิบห้า
ครับ
ทุกรายที่กินสี่แคปซูลต่อวันวันที่สิบห้าจะสังเกตเห็น
เห็นผลเลย
อาการมากหรือน้อย
อืม
ถ้าคนที่เป็นมากๆเราก็ได้แก่ทุเราแต่ถ้าคนเป็นน้อยๆวันที่สิบห้าน่าจะหายไปเลย
ครับ อ่า
นะครับแล้วถามว่า แล้วถ้าหากว่ามันกินไปเรื่อยๆ
ต่อเนื่องไป
หากหยุดต่อเนื่องไปมันจะมีปัญหาไหม
ครับ
หยุดกินได้ไหม แน่นอนครับเรามีภาวะที่ผิดปกติในเวลาความพยายามในการสร้างสารตัวตัวนี้มากอยู่แล้วเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือว่า
อืม
ร่วมถอย กินให้น้อยลงน้อยลงนะครับ
อ๋อพอหาย
รอรอให้มันครับแล้วแต่ว่าในช่วงจังหวะเนี้ยมันจะมีบางอย่างเกิดขึ้นด้วย เราต้องค่อยๆลดลง
ครับ
นะครับค่อยๆลดลงแล้วเราก็พบว่าคนที่ไม่ได้ใช้แล้ว
อืม
เขาก็ไม่เห็นต้องกลับไปผ่าเข่าเลยนะครับสาเหตุนะฮะสาเหตุก็เพราะว่าในระหว่างที่มันค่อยๆเราค่อยๆลดตัวนี้ลงนี่นะครับ
ครับ อืม
สารพืชที่เราใส่เข้าไป
ครับ
เราใส่อะไรนะฮะถั่วเหลือง
ถั่วเหลืองงาดำ
งาดำ ฝรั่ง
บัวบก
บัวบกมังคุด
ครับ
สิ่งที่เราใส่เข้าไปเนี่ย มันมีคุณสมบัติในตามชีวะตามเชิงเคมีนะครับ
อืม
ในการสร้างกระดูกอ่อน
อ๋อ
นะฮะ
อ่าฮะ
เมื่อทั้งห้าตัวมีการสร้างกระดูกอ่อนแล้วมันร่วมด้วยช่วยกันสร้างมันก็เร็วนะ
ครับ
เพราะในระหว่างที่เราแก้อาการปวดนะฮะมันก็มีการสร้างมวลกระดูกอ่อนขึ้นมาด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นสองเดือนสามเดือนถ้าเมื่อกี้คุณพี่บอกว่า เขาเอาเอ็กซเรย์ให้ดู
ครับ
ผมอยากจะให้ไปเอ็กซเรย์อีกครั้งหนึ่ง
กลับไปลองเอ็กซเรย์อีกทีหนึ่งเออ
ไปเอ็กซเรย์ครั้งหนึ่งเราจะพบว่าระหว่างข้อเข่าเนี่ยจากการที่มีชิดติดกันเนี่ยมันอาจจะมีอะไรอยู่ระหว่างสองชั้นนั่นแล้วนะครับ
อ๋อ
มันก็เกิดขึ้นจากการที่มีการสร้างกระดูกอ่อนหรือที่เรียกว่า cartilage เกิดขึ้นนั่นเองเพราะฉะนั้นคุณพี่ขึ้นชั้นสามได้ถ้าทานต่อไปเรื่อยๆอาจจะขึ้นชั้นเก้าได้
ครับ นี่อ่า
<laughs> แต่ว่า
แต่ก็คือคุณภาพชีวิตก็ดีขึ้นด้วย
คือ ครับแต่แน่ๆครับคือคุณภาพชีวิตดีขึ้นแล้วก็ได้ยินว่าขึ้นไปชั้นสามแล้วยังไปเก็บกวาดบ้านข้างบนอีก
กวาดถูบันได
กวาดถูบ้านอ่าครับ
โอ้โห
ก็ครับ
อ่ะ
ก็ก็ผมผมอยากเรียนว่าเมื่อสองสามวันที่ผ่านมาเองผมเดินอยู่ที่สนามบินเชียงใหม่
ครับ
ก็มีคนเข้าเข้ามาทักโอ้ดรบิมดรบิม
อืม <laughs>
ก็บอกว่าแล้วก็บอกว่า เมืองไทยเนี่ยโชคดีนะ
ครับ
ที่มีบิม
อ๋อ
แล้วก็บอกว่าเขาเป็นอะไรบอกเป็นข้อเข่านี่แหละเออ
อ๋อทรมานนะฮะ
เรารู้สึกชื่นใจนะผมว่าคนที่มีทรมานจากไอ้ข้อเข่าอักเสบเนี่ยเยอะมากเลยอ่ะ
คือบางคนที่มีปัญหาแล้วผ่าตัดก็ได้นั่นก็เป็นทางเลือกหนึ่งแต่บางคนสิครับมีปัญหาทั้งด้านการเงิน
ครับ
นะครับแล้วก็มีความเป็นห่วงเรื่องของสุขภาพเพราะว่าพอเวลาผ่าตัดมันต้องใช้เวลาในการพักฟื้น
ครับ ครับ ผมขอเสริมเพียงนิดเดียวนะครับ ผลิตภัณฑ์นี้เรื่องจากความฉมังของการแสดงฤทธิ์ของมันอะ แล้วมันก็เหมือนกับเป็นผลิตภัณฑ์ที่แก้อาการ
ครับ
นะฮะเมื่อเราแก้อาการหายแล้วหรือดีขึ้นแล้วพยายามถอย
อืม
ถอยเพราะว่าถ้าเราไปลดอาการเหล่านี้มันเหมือนกับถ้าหากมันลดมากไปมันก็เหมือนกัน ลดลด ลดภูมิต้านทานในร่างกายด้วยเพราะฉะนั้นก็ถอยออกมาอย่างรวดเร็วแล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์ซึ่ง
อืม
สามารถที่จะสร้างมวลกระดูก
ครับ
ขณะเดียวกันก็สร้างภูมิต้านทานให้กับเราได้
ก็คือสูตรสีเขียว
ก็คือสูตรสีเขียวนะครับเพราะฉะนั้นคุณพี่ก็ได้ข่าวว่าใช้ควบคู่กันอยู่ตอนนี้นี่แสดงว่ามีมีลูกสาวหมอ
ครับ ก็ อ่ามีความรู้นะฮะ
นะครับมีลูกสาวหมอที่เก่งมากครับ
ครับเอาละครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม เป็นเวลา ห้า ปีแล้วนะครับ ที่รายการนี้อยู่ในสถานี ที เอ็น เอ็น สอง แล้วก็ท่านได้ให้ความสนใจติดตามตลอดเวลา ไม่น่าเชื่อว่าเวลาผ่านไปรวดเร็วเหลือเกิน แล้วก็เราก็ยินดีมากว่ารายการของเราก็อยู่โยงคงพันมาถึง ห้า ปี แล้วตลอดระยะเวลาที่ ห้า ปีที่ผ่านมาท่านก็ได้เห็นผู้ที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ Operation ของเรา มาให้สัมภาษณ์ว่าเขามีสุขภาพชีวิต สุขภาพคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอย่างไร ไม่ว่าจะเป็นอาการแพ้อากาศ ซึ่งเป็นอาการที่ง่ายมากตลอดจน อาการที่หนักมากอย่างเช่นมะเร็งนะครับ ซึ่งเราก็อธิบายตลอดเวลาว่าผลิตภัณฑ์ Operation BIM ของเราเนี่ยไม่ใช่ยานะมันเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ซึ่งเราสกัดเอาพืชห้าสารคือมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบกนะ แล้วก็นำเอาสารที่ปรับระดับภูมิคุ้มกันเหล่านี้ มาเสริมกันเสริมประสิทธิภาพกันลักษณะที่เสริมฤทธิ์กัน ซึ่งทางภาษาวิทยาศาสตร์เรียกว่า synergism เพื่อให้ทรงประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วก็ปรับระดับภูมิคุ้มกันให้มีประสิทธิภาพที่สูงขึ้น แล้วร่างกาย ที่มีภูมิคุ้มกันที่สมดุลก็จะดูแลสุขภาพด้วยตัวของท่านเอง งานเหล่านี้ มันเป็นที่ สนใจของคนก็จริง แต่หลายๆท่านก็บอกว่ามันเป็นไปได้อย่างไร ที่ภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราเนี่ยจะสามารถดูแลอาการ หลากหลายถึงขนาดนั้น เป็นไปได้หรือเปล่าว่าผลิตภัณฑ์นี้ อาจจะมีการเสริมใส่สเตียรอยด์เข้าไป หรืออาจจะมีการเติมยาที่ไม่ควรที่จะเติมเข้าไป ผมก็อยากจะเรียนว่าพวกเราเป็นนักวิทยาศาสตร์นะครับ อันนี้คือจรรยาบรรณที่เรายึดมั่นตลอดเวลาว่าผลิตภัณฑ์ที่เราทำจะต้องเป็นผลิตภัณฑ์ที่เชื่อถือได้ มีมาตรฐานที่ชัดเจน เราต้องเข้าใจว่าผลิตภัณฑ์ที่เราทำนั้น โมเลกุลใด ในผลิตภัณฑ์กำลังทำอะไรกับผู้บริโภคและทำอย่างไรกับเซลล์ในร่างกายนะครับ เมื่อเรามั่นใจตรงนั้นแล้ว เราก็คำนึงถึงความปลอดภัย และเมื่อปลอดภัยแล้วจึงได้เป็นผลิตภัณฑ์ออกสู่ผู้บริโภคนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่หลายๆคนมีตั้งคำถามในช่วงปีต้นๆ บัดนี้คำถามเหล่านั้นนะมันหายไปหมดแล้วนะครับ ก็อยากจะเรียนว่า แม้กระนั้นว่าก็ตามเราได้มีการทลายกำแพงความไม่เชื่อมั่น ลงไปได้มากพอแล้ว แต่งานวิทยาศาสตร์ของเราก็ยังดำรงต่อไปนะฮะนักวิทยาศาสตร์ของเราจะไม่หยุดนิ่ง เราก็ค้นคว้าวิจัยพัฒนาต่อไปของเราไปเรื่อยๆ ปัจจุบัน อาการผิดปกติในร่างกายแทบทุกอาการ ผลิตภัณฑ์ Operation BIM ช่วยได้ มันมี อาการที่หนักกว่านั้น ซึ่งหลายๆคนว่าคิดว่ามันจะไม่มีสิ่งใดมาช่วย นั่นก็คือ ผลิตภัณฑ์ที่จะสามารถช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตผู้ป่วย เอช ไอ วี ได้ เรามีการวิจัยพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ความเข้าใจอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับการสร้างภูมิคุ้มกันในร่างกาย ทำให้เรามีความเข้าใจว่าและมั่นใจว่าเราจะสามารถพัฒนาความรู้ของเราให้ครอบคลุมไปดูแลสุขภาพของผู้ป่วยกลุ่มนี้ได้ นะเพราะฉะนั้นเราก็ดำเนินเรื่อยมาตลอดมาปัจจุบันนี้ก็ทำเสร็จแล้วนะครับ การวิจัยพัฒนาของเรายังคงดำเนินการต่อไปอย่างต่อเนื่องนะครับ ห้าปีผ่านไปแล้ว อีกห้าปีมันจะมีอะไรเกิดขึ้นเราก็ไม่ทราบ แต่ว่างานวิจัยของเราต้องเดินต่อไปนะครับเพื่อจะให้เป็นพื้นฐานวิทยาศาสตร์ที่สร้างความเชื่อเชื่อถือและสุขภาพที่ดีให้กับประชาชนคนไทยและมวลมนุษยชาติต่อไปครับ